สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนบันทึก TikTok กันนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmm th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลย หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองเลือกสรรใช้บริการกันไปดูนะคะ ในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว เลือกเป็น TikTok กันเลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นเพิ่มบันทึกนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างๆตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็น หกสามเก้าหก ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ ในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะ การรับประกันและความเร็วก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ กดไปด้านในกันได้นะคะ ยอดบันทึกยอดเดิมอยู่ที่ สิบ นะคะ คัดลอกลิงก์กันมาได้เลยนะคะนำลิงก์มาวางกันได้เลยค่ะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไป สิบ นะคะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งนะคะ ยอดบันทึก TikTok ก็ขึ้นกันมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm th ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ